สวัสดีครับ มาพบกับรุ่งครับ หนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับ วันนี้รุ่งครับเจอที่ดินอยู่แปลงหนึ่งแปลงนี้มีเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่เต็มๆเลย อยู่พิกัดนะครับคลองสิบฝั่งตะวันออกนะครับ เข้าจากปากซอยติดถนนคอนกรีตแบบนี้เนี่ยเข้าจากปากซอยเลียบคลองสิบเพียงเก้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับฝั่งตะวันออกฟังไม่ผิดนะครับคลองสิบฝั่งตะวันออกตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีแปลงที่ท่านเห็นด้านหลังนี้เลยนะครับมีหมุดเขตบอกเรียบร้อยนี่ครับ นี่ครับแปลงด้านหลังนี้สวยงามมากนะครับแปลงนี้ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เพียงหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่นะครับนี่ครับหันหน้าทิศตะวันตกด้วยเอ้ยไม่ใช่ขออภัยหันหน้าทิศใต้ด้วยนะครับหันหน้าทิศใต้แปลงนี้ถือว่าสวยมากนะครับห่างจากถนนรังสิตนครนายกหรือว่าถนนสามศูนย์ห้าเนี่ยเข้ามาจากปากซอยคลองสิบจากถนนสามศูนย์ห้าเนี่ยเพียงไม่ถึงสี่กิโลนะครับไม่ถึงสี่กิโลทำเลดีมากนะครับแปลงนี้สวยงามเหมาะเก็งกำไรซื้อเก็บซื้อ เพื่อสร้างบ้านอยู่อาศัยก็ดีนะครับนี่ครับแปลงนี้ขออนุญาตนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทิ้งไว้นะครับแล้วรุ่งครับจะมาเปิดราคาและเงื่อนไขในที่ดินแปลงนี้แปลงนี้มีเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับสวยมากหน้ากว้างเนี่ยสามสิบสี่ สามสิบห้าลึกสี่สิบนิดๆนะครับนี่ครับอาจจะต้องถมนิดหน่อยแต่ทำเลที่ตั้งงามงามจริงๆนะครับหายากแปลงหนึ่งไร่ติดถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับนี่ครับหันหน้าทิศใต้ทิศลมรับลมดีตลอดทั้งปีนะครับนี่ครับพิกัดคลองสิบหนองเสือปทุมธานี อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วรุ่งครับจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านแล้วคลิปถัดไปเจอ กับเงื่อนไขและราคาที่ดินแปลงนี้นะครับหนองเสือปทุมธานีขอบคุณครับสวัสดีคร
갑자 기 내게 나타나준 너.
ับ
난 아무 말도 할 수가 없었.